วันนี้มาดูพื้นฐานหุ้น ktc กันนะครับ หลังจากที่เป็นข่าวข่าวกันมาทุกคนก็คงรู้ไปหมดแล้วว่าเป็นยังไง แต่ว่าประเด็นสำคัญคือหลังจากนี้เราจะอยากรู้ว่าพื้นฐานของมันเนี่ยยังไปต่อได้หรือเปล่า หลังจากเจอวิกฤตมา
เนื่องจากว่าปกติเวลาที่โดยหลักของวอร์เรน บัฟเฟตต์เวลาที่หุ้นเขาลงมาแรงๆต้องหาเจอว่าสาเหตุที่ทำให้ลงมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับพื้นฐานธุรกิจเขาไหมหรือเกี่ยวกับเรื่องอื่นที่มีเกี่ยวข้องเพื่อนำไปประเมินวิเคราะห์ได้ว่าราคาที่ลงมาเนี่ยมันถูกจริงหรือเปล่าในตอนนี้คือบางครั้งหุ้นลงไม่ได้แปลว่าถูกหุ้นขึ้นอาจจะไม่ได้แปลว่าแพงงั้นเรามาดูเจาะพื้นฐานของหุ้น ktc วันนี้ว่าราคาลงมาแรงกันนี้ถือเป็นราคาที่ถูกหรือยังในตอนนี้ก็มาดูกันนะครับโดยเรียกว่าจะวิเคราะห์งบการเงินคร่าวๆเจาะพื้นฐานงบคร่าวๆบวกกับดูกราฟประกอบนี้
ครับ คือหุ้นที่เจอวิกฤตมาอย่างเงี้ย ยิ่งต้องดูงบการเงินไว้เลยว่าธุรกิจเขาแข็งแรงอยู่หรือเปล่า
มาดูกันนะครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่ะ อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ
ครับแต่เพื่อนๆที่อยากสนใจอยากจะเรียนรู้วิธีอ่านงบการเงินว่าจะวิเคราะห์กันยังไงดูพื้นฐานหุ้นยังไงนะครับดูกราฟยังไงมีคอร์สเปิดเรียนอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะคลิกเข้ามาเพื่อสมัครเรียนได้ครับเป็นการเรียนแบบ Online นะครับ
ใช่ครับ ก็เรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ ก็ อ่า ดูกันได้ยาวๆ ไม่มีวันหมดอายุ
นี่เรามาดูกราฟนะครับดูในกราฟเทคนิคเขาเห็นว่าราคาลงมายาวนานทีเดียวนะครับลงมาตอนไหนดูทำเป็นวิกเลยนะครับ
ไม่ ไม่ใช่ยาวนานธรรมดา นานมาก
นะครับจริงๆก็ลงมายาวนานมากแล้วนะครับลงมาจากโซนไหนโซนนี้นะครับแล้วก็นี่ไม่ใช่โซนสูงสุดแต่เป็นเหมือนกับอ่าเขาเรียก higher high ล่าสุดเขาอะเห็นไหม
ครับใช่
ถ้าจะ กลับตัวแล้วขึ้นเป็นสร้าง higher high และหลังจากนั้นก็หลุดยาวมาตั้งแต่ประมาณโซนเดือนไหนเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ผ่านมาร่วงยาวแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ร่วงหนักมากนะครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งช่วงนี้ช่วงที่ร่วงหนักๆของเขาเนี่ยข่าวก็ออกมาชัดเจนว่าเป็นช่วงที่เป็นไงครับช่วงที่ผู้ถือหุ้นใหญ่เขาอันดับต้นนี้เป็นอันดับสองใช่ไหม
ก็ต้นๆนั่นแหละครับ
เอออันดับสองเลยแหละคนนี้รู้สึกจะไปไปไปที่แกหุ้นไปเอออะไรไปตึงไปจำนำไว้
นั่นแหละ ก็คือหุ้น ktc โดนเอาไปตึงไว้อะแหละ
เออพอตึงไว้เสร็จก็คือพอเวลาราคามันลงต่ำกว่าที่ข้อกำหนดที่โบรกที่ไปไปตึงเอาไว้เนี่ยก็จะเกิดการ force sell
อืม
เรียก margin call แล้วก็คือ force sell บังคับขายอัตโนมัติออกมาเลยงั้นพอขายอัตโนมัติปั๊บแล้วตลาดก็ตื่นตามอ่ะมันเทของผู้ของของรายใหญ่เทใช่ไหม
ตื่นสิจาน
เออ
<laughs> ตาตื่นกันหมดนะ
เออเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันมันมันลงเพราะอะไรเอาลงกูลงด้วยใช่ไหมวัวขายด้วย
ใช่ เอาขายดิอยู่ทำไมอะใช่ไหมจานขาย อันนี้คือขายหนีตายกันเป็นแถบอะครับ <chuckles>
เออซึ่งลดลงกันแบบเออรู้สึกลงถึงนั่นลงฟลอร์กันเลยเดี๋ยวช่วง
ใช่ครับ
นี่คือกราฟที่เขาขณะนี้กราฟที่เขาโดยตาม frame week นี่เขาลงมาอยู่ในโซนเขาเรียก oversold ก็คือ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่าสามสิบเยอะมากแล้ว
ใช่
แล้วก็ค่อยเด้งแต่การเด้งใน volume นี้ก็เป็นไง volume ยังค่อยๆอยู่นะ
ยัง ยังมีอาการแหยงๆกันอยู่
เออยังยังแยงไม่รู้ว่าว่าโดน force sell หมดหรือยังอะไรยังก็ยังระแวง
ใช่ใช่ใช่
ในขณะ time frame day เองเนี่ยครับก็ก็อาการไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับก็เนี่ย ไม่ได้เยอะมากนะ
ใช่ครับ
ส่วนราคาเพิ่งตัดขึ้นยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบได้ไม่นานนะแล้วก็คนเนี้ยถ้าขยายดูเห็นว่าเป็นไงครับ
อือฮึ
เขาไปปะทะแนวเนี่ยเจอแนวปะทะนะครับเนี่ยประมาณว่าเจอปราสาทตาควายก็เลย
<chuckles> คือไม่ผ่านสักทีอะ
อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าเนี่ยยึดไม่ได้เนี่ยครับเนี่ยไม่ครับตรงนี้ไม่ผ่านก็ต้องระวังแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูตรงนี้นะครับเห็นว่า
เออ
volume ก็เริ่มมีเก็บเก็บบ้างแล้วในวันต่อวันนี้เนี่ยนะครับ
อา ก็
แต่ราคาลงมาเยอะซึ่งถ้าดูตามนี้นะครับเราดูนะครับชิค time frame week ทีนะอ่านะครับเอาแค่ประมาณอ่า lower high แถวๆนี้นะโซนประมาณสี่สิบหกหรือประมาณแถวๆสักห้าสิบเอ็ดเนี่ยคือกลับไปนี่แล้วมันก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะกำไรใช่ไหม
ใช่ ๆ แล้วถือกันยาวเลยนะ อันเนี้ย
เออแต่จะกลับไปถึงได้ไม่ถึงขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับว่าที่มันลงมาลงเพราะอะไรแล้วเหตุที่ทำให้ลงจะหมดไปหรือยัง
อา ใช่ ก็คือเหตุอะ
แน่นอนข่าวใช่คือคือคือเหตุที่เรารู้แล้วว่าข่าวมันลงเพราะอะไรใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่มันจะกลับขึ้นมาได้หนึ่งเหตุผลไม่พอมาดูว่าพื้นฐานธุรกิจเขาเป็น
อา ใช่ครับ ผลประกอบการ แล้วก็หลาย ๆ อย่างประกอบกัน ตรงนี้แหละที่จะเป็นตัวบอกเราได้ว่า เอ่อ เราจะทำเงินกับมันได้หรือเปล่า
ครับเข้าเราเข้ามาดูกันที่ตัวพื้นฐานธุรกิจกันนิดนะครับ
ครับ
ธุรกิจของ ktc แน่นอนครับเขาเป็นบริการบัตรเครดิตก็คือบัตร ktc นี่แหละนะครับรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ
กรุงไทย
ในตลาดทรัพย์นะน่าจะเป็นเอ่อที่ที่ตรงตรงบัตรเครดิตอยู่แค่เจ้าเดียวเลยนะใช่ไหมนอกนั้นก็คือเอ่อไม่ใช่อ่ะแบงก์เบิ้งแล้วก็
คือส่วน
ของเขาต่างหากแต่ว่าแต่ไม่ใช่ธุรกิจบัตรเครดิตแบบของเขาอันนี้ตรงๆเรื่องบัตรเครดิตเลยครับ
ครับ
มีทั้งบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลเลยต่างๆก็จะมีที่เรามาดูนะครับโครงสร้างผู้ถือหุ้นเป็นไงแบงก์กรุงไทยก็ถืออยู่ สี่สิบเก้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็ บัตร
แล้วผู้ถืออันดับสองคนนี้แหละครับพี่มงคล
เนี่ย ที่โดนเนี่ย ที่โดน Force Sell เนี่ยแหละ ขาเนี่ยแหละ <chuckles>
ไอ้ไม่ไม่ได้พูดแบบว่าไปโกรธเกิดอะไรกันนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่ ๆ ๆ
เดี๋ยวนี้ผู้ถือรายใหญ่หลายคนก็ทำไงก็อยากได้สภาพคล่องไว้ที่ไปเล่นกันต่อเหมือนกันไปเทรดต่อก็ก็ไปไปตรงไปตึงกันเอาไว้เนี่ยนะครับก็ทำไงได้พอตึงเสร็จราคามันโดนกดลงมาต่ำกว่าที่โบรกกำหนดซึ่งทั่วไปก็ถึง
อืม ใช่ คือ อา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คือ
นะครับ
คือถึงแม้ว่าคุณมงคลเขาจะแบบทำให้มีปัญหา เงี้ย แต่ว่าผมขอบคุณเขานะ เพราะว่าผมได้ตังค์เพราะเขาเลย
เออ
ก็ ก็มันลงมา พอเรื่องมันเริ่มสะเด็ดน้ำ ผมก็เข้าไปเก็บแล้วก็ขาย ก็ได้ตังค์มา โอเคนะ <chuckles>
งั้นถ้าดูจังหวะเป็น
ใช่
จังหวะเป็นนี่ก็ใช้เรื่องของกราฟที่มันก็เป็น
ใช่
และฝั่งของ free float อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ทุนรายย่อยนะครับเพราะผู้ทุนรายใหญ่เนี่ยกรุงไทยก็กอดแข็งปักสี่เก้าอ่ะ
อือฮึ
แม้แต่พี่มงคลเงี้ยก็ก็เยอะอยู่ใช่ไหม
นี่ นี่โดนไปเยอะ ยังเหลือเยอะเลยนะเนี่ย
แต่แต่นี่ไม่แน่ใจไอ้ตัวเลขนี้มันมัน
อัปเดตหรือยัง?
แปดหรือยังยังไม่
อ๋อ ยังไม่อัปเดต ยังไม่อัปเดต
เออผมจำไม่ได้ว่าแกโดน force sell ไปทั้งหมดกี่หุ้นนะ
อา
เท่าไหร่ต้องไปดูเลย
ครับ
ขณะเดียวกันนะครับจากราคา ยี่สิบแปด บาทในล่าสุดแถวๆส่วนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาทเนี่ยเรามาดูปันผลที่ผ่านมาเป็นก็ปันผลเป็นเงินปันผลตลอดแนว หรือต้องดูว่าปันผลเป็นอะไรบางทีปันผลเป็นรูปรูปหุ้นบางทีก็ปันผลเป็นเงินสดอันนี้คือปันผลเป็นเงินสด
อืม
งั้นปันผลเป็นเงินสดเป็นไงครับ
ก็ปีละครั้ง
จากหนึ่งจุดหนึ่งห้า เป็น หนึ่งจุดสองเจ็ด เป็น หนึ่งจุดสามสอง ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับ
งั้นถ้าเทียบเป็นราคาอยู่ที่ยี่สิบกว่าบาทก็ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกันนะ
โอ้ ก็เยอะอยู่นะ
เออก็ไม่น้อยอยู่นะถ้าราคาที่ซื้อตอนนี้ถ้าปันผลยังคง
เออ
อยู่ในแถวๆนี้หรือโตขึ้นกว่านี้ด้วยนะ
อา คือถ้าเกิดว่าธุรกิจเขายังดีอยู่อะ ซื้อกินปันผลได้เหมือนกันนะเนี่ย
อ่าก็ไม่เร็วอยู่นะครับแต่ต้องดูว่าปันผลจะไปต่อไหม
อา ใช่ ๆ
ลองดูดูเพราะปันผลมันขึ้นกับผลประกอบการนะ
อา
กำไรที่ไม่
เดี๋ยวได้รู้กัน เดี๋ยวได้รู้กัน
โครงสร้างก็เป็นไงครับในฝั่งของงบแสดงฐานะการเงินแน่นอนครับคือก็สินทรัพย์เรื่องอะไรเงินลงทุนไอ้ไอ้พวกสินค้าคงเหลืออะไรไม่มีเพราะว่าเป็นถือกำเงินสดไว้ในมือนะครับไว้สำหรับปล่อยนะครับ เงินสดก็อยู่จากไตรมาสหนึ่งด้วยกันเทียบ Q on Q นี่ก็อยู่ประมาณจาก สามพันหกร้อย เป็น สามพันแปดร้อย ทรงๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเงินให้สินเชื่อนะครับก็ ถ้า Q on Q โตขึ้นนะ เห็นไหมจาก เก้าหมื่นเจ็ดพัน เป็น เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับโตขึ้นนะครับ ตัวของฝั่งให้สินเชื่อลูกหนี้ก็เป็นไงครับ ตัวเงินให้สินเชื่อและลูกหนี้เนี่ยจะลดลงแต่ตัวของสินเชื่อและดอกเบี้ยค้างรับที่มีโตขึ้นครับ ฝั่งของตัวกำไรสะสมเป็นยังไงครับกำไรสะสมก็จาก สามหมื่นสองพันห้าร้อย เป็น สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับ ก็กำไรสะสมก็ยังคงเพิ่มขึ้นนะ มาดูงบฝีมือ งบฝีมืองบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จจาก Q on Q ห้าพันห้าร้อย กว่าล้านก็ เป็น ห้าพันหกร้อย ล้านในตัวฝั่งของรายได้นะครับ ตัวรายได้จากดอกเบี้ยจาก สี่พัน ล้านลดลงเหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านนะครับในขณะที่ฝั่งของผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นก็คือการกันสำรองลดลงนะจาก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ล้านก็ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านนะครับค่าใช้จ่ายการขายบริหารก็เป็นไงครับจาก สองพันสามร้อย เป็น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โตขึ้นมานิดหนึ่ง กำไรต่อหุ้นจาก เจ็ดสิบ สตางค์โตเป็น เจ็ดสิบสอง สตางค์ก็กำไรต่อหุ้นก็ยังโตขึ้น อันนี้น่าสนใจครับเพราะว่า
อืม
จากธุรกิจนี้เนี่ย คือที่เห็นว่าราคาโดนถล่มแต่กำไรต่อหุ้นก็ยังโตขึ้นครับงั้นก็ต้องไปดูกันว่า ถ้ามีแนวโน้มโตต่อแบบ ราคาหุ้นที่ลงก็เป็นไงครับ ก็เริ่มน่าสนใจขึ้นนะ
ใช่ครับ
และขณะที่งบ cash flow ก็เป็นไงครับกระแสเงินสดสุทธิการดำเนินงานก็ก็บวกเพิ่มขึ้นด้วยจาก ห้าพันสามร้อย เป็น หกพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ แต่ขณะที่ตัวของ อาร์ โอ อี นะครับอยู่ที่ สิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวของ อาร์ โอ อี ก็ สิบจุดสี่เจ็ด นะครับก็คือ อาร์ โอ อี แปลว่าผลตอบแทนรวมจากสินทรัพย์ทั้งหมด แต่ส่วน อาร์ โอ อี คือผลตอบแทนเฉพาะจากส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ สิบแปดจุดเก้า ก็ถือว่าสูงนะ
อือ
นี่คือของ โดยงบการเงินคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสัดส่วนโครงสร้าง มาดูของโครงสร้างรายได้เขานะครับ รายได้นะครับ จากรายได้รวมอยู่ที่ปี หกเจ็ด อยู่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านนี่เป็นจากบัตรเครดิต หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับ จากสินเชื่อบุคคลอยู่ประมาณ หมื่น ล้านนะครับ แล้วก็จาก leasing อีก สามร้อย ล้านครับ ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนก็คือจากบัตรเครดิต ห้าสิบเก้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไปเนี้ยทรงๆมาประมาณนี้นะครับ จากสินเชื่อบุคคลจาก สามแปด สามเจ็ด สามหก นะครับ สินเชื่อบุคคลมีแนวโน้มลดลงนิดนึง leasing เป็นครับ leasing ก็ทรงๆ หนึ่งจุดศูนย์แปด หนึ่งจุดสี่สอง แล้วก็ลงมาเหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง
ถ้าอย่าง อย่างธุรกิจบัตรเครดิตเนี้ยสินเชื่อบุคคลลดลงเนี่ยถือว่าดีไหมอาจารย์
สินเชื่อบุคคลลดลงนี่มันสะท้อนหนึ่งเรื่องว่าตอนนี้การปล่อยเข้มงวดขึ้น
ครับ อือฮึ
การปล่อยเริ่มเข้มงวดขึ้นนะครับ ต้องไปดูยอดตัวเลขนี้แค่สัดส่วนนะครับ ถ้าตัวเลขของเขาจริงๆสินเชื่อบุคคลก็ก็โตขึ้นนะ แค่สัดส่วนลดลงเฉยๆนะ จาก เก้าพันสี่ร้อย เป็นหมื่น
อ๋อ
ก็ยังคงปล่อยได้ได้โตขึ้นอยู่นะครับ แต่บัตรเครดิตก็โตขึ้น งั้นตัวของตัวทำรายได้หลักของเขานี่ก็โตขึ้นใน สองช่องทางหลักก็โตขึ้น มี leasing ลดลง
อืม
อ่าธุรกิจ leasing ลดลงครับตอนนี้ครับ leasing ส่วนใหญ่ก็ที่รถอะใช่ไหม
ใช่ครับ
รถก็แน่นอนแต่ตอนนี้คือก็เข้าใจได้ครับ
กำลังมีปัญหาในรถ
แน่นอนธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นในประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือฝั่งของงบการเงิน เดี๋ยวมาสรุปแบบนี้นะครับ ราคาลงมาเยอะ นะครับ ลงมาจากโอ้ไม่เท่าไหร่เนาะ เราไปดูกราฟย้อนหลังกันอีกทีเนี่ย แต่เอาเป็นว่าเอาแค่ upside ช่วงของตัวของ lower high ก็เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แต่กำไรเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะกลับไปตรงนั้นได้หรือไม่อยู่ที่ว่าเรามาวิเคราะห์มองตรงนี้ว่า หนึ่ง เรามองภาพว่า ไอ้ไอ้ที่ลงมาเนี่ยยังไม่ปรากฏข่าวว่าลงเพราะพื้นฐานธุรกิจเขามีลงมาเนื่องจากว่าเจอ margin call ของผู้ถือหุ้นรายใหญ่เข้า ในขณะเดียวกันถ้าจะมองว่ามันจะกลับมาได้ไหมอยู่ที่ว่าธุรกิจของเขาตัวบัตรเครดิตตัวสินเชื่อบุคคลอะไรทั้งหลายจากนี้ไปเนี่ยนะครับแนวโน้มจะเป็นมีโอกาสดีขึ้นไหมมีโอกาสหนี้ เอ็น พี แอล จะสูงขึ้นไหมอันอยู่ที่ว่าหนึ่งเขาปล่อยได้เพิ่มไหมหรือเขาคุมหนี้ เอ็น พี แอล ได้ดีไหมถ้าตรงนี้ดีก็ยังสามารถไปต่อได้ในขณะเดียวกันเราดูสัดส่วนของเอ่อตัวการจ่ายปันผลนะครับอยู่ที่บาทกว่าๆเมื่อเทียบกับราคา ยี่สิบแปด บาทก็ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ นะถ้าเกิดว่ายังปันผลต่อไปในแบบนี้ได้ถามว่าพอรับไหวไหม
อา ปันผลปีละครั้ง
นี่คือการบ้าน ใช่ อันนี้คือการบ้านที่ต้องไปทำต่อนะครับถ้าใครที่สนใจจะลงทุนตัวนี้นะครับแน่นอนก็ข้อมูล บางส่วนพวกเราให้ที่เหลือไปทำการบ้านต่อนะครับ
อา
ครับการตัดสินใจต้องเป็นของพวกเรานะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทำขึ้นมาชี้นำว่ามันน่าลงหรือไม่น่าลงแต่โดยหลักการต้องบอกโดยหลักการเป็นแบบนี้ถ้าเราวิเคราะห์ได้ว่าการลงของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องพื้นฐานธุรกิจแล้วธุรกิจก็ยังดีและน่าจะดีต่อเนื่องต่อ
อืม
นั้นราคาหุ้นก็น่าจะเข้าข่ายราคาหุ้นที่ราคาถูกตามหลักของวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือไม่อันนี้ต้องไปวิเคราะห์และตัดสินใจเอง
ครับ
และถ้าเกิดว่าอยากได้ว่าพื้นฐาน อ่านงบการเงินกันลึกๆละเอียดๆในที่อ่านกันคร่าวๆนะจริงๆต้องอ่านละเอียดกว่านี้ถ้าจะซื้อจริงๆนะต้องไปเจาะลึกละเอียดตั้งแต่โครงสร้างการการสำรองการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรต้องไปเจาะลึกกันตัวนั้นเลย
ใช่ครับ
ว่าเขาไปลงทุนไว้ในอะไรอีกบ้างต้องไปเจาะ
ใช่ครับ แล้วถ้าจากหาจังหวะเข้าคมๆก็เรื่องกราฟก็ต้องแม่นนิดนึง อย่างเมื่อกี้กราฟอ่ะ เอ่อ มันก็ฟ้องอยู่ว่าคนที่เข้าไปยังมีอาการแหยงๆกันอยู่ แต่ก็เริ่มเก็บแล้วนะ เก็บแบบหยอดๆ ค่อยๆย่องเข้าไปอยู่ อะไรอย่างเงี้ย กราฟมันจะบอกได้
งั้นอยากเรียนสไตล์ไหนเอาทั้งสองสไตล์แบบพวกเราก็คือเป็นเป็นไฮบริดอะ พื้นฐานก็เอาพื้นฐานไม่ดีไม่เล่นดูเสร็จก็ดูกราฟประกอบด้วยแบบเนี้ย
ใช่
สามารถเรียนได้ทั้งสองสไตล์ได้เลย
ใช่ครับ ก็คือดูพื้นฐานแล้ว ถ้าชัวร์ก็ เอ๊ะ มันน่าเข้า แล้วก็หาใช้ เรียกว่าไง ใช้กราฟ หาจังหวะเข้าคมๆ แค่นั้นแหละ
อ่า
อืม
ใช้กราฟเป็นจังหวะซื้อราคาไม่เสียเปรียบ วิเคราะห์แล้วตามหลักการประเมิน ตามพื้นฐานราคามันถูกอ่ะแบบนี้จังหวะเข้า ก็จะเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่ามีโอกาสได้เปรียบค่อนข้างสูงในการเล่น
ใช่ครับ
การลงทุนไปว่าดีมีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ